พี่น้อง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
พี่น้องได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อเอื้อย
ต่อเกินตัวเอื้อย
ด้วยกายก็ด
ด้วยกายก็ดี
ี ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ด
ด้วยใจก็ดี
ี ด้วยใจก็ดี
โอ้ยจัง
ต่อหน้าก็ด
สั่นเลยตะวันเฮ็ดดีๆ
ี
ใจก็ด
ลูก
ี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
บ่ได้ตั้งใจก็ดี
และตั้งใจก็ด
หรือทำไป
ี ทำไป
ด้วยความรู้เท่า
ด้วยความรู้เท่า
บ่ถึงการก็ดี
ถึงการก็ดี
ขอให้เอื้อย
ให้เอื้อย
จงได้อดโทษ
จงได้อดโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่น้อง
ให้แก่น้อง
เพื่อความบ่มีเวร
เพื่อความบ่มีเวร
และความสุข
และ
และความสุข
และความสุข
ของน้อง
ของน้อง
ตลอดกาลนานเถิด
ตลอดกาลนานเถิด
เอา เอาไปให้ลาวบัดนี้ ยกขึ้นใส่หัวก่อน ยกขึ้นสูง
อืมอืมอืม
อืมจับเอา
อืม จับเอา
ถ้าบักเก็ตถ้าบักเก็ต
เอาเว้าบัดนี้ ฟ้าใสเว้า นั่งอยู่หั่นก่อนนั่งอยู่หั่นก่อน
ตะวันก็นั่งนบ
นั่งนบอยู่หั่นก่อน ยับไปอีก ยับไปใกล้ๆเราอีก
กระโดด
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่น้อง
ที่น้อง
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
ต่อเอื้อย
ต่อเอื้อย
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ต่อหน้า
ต่อหน้า
ลับหลัง
ลับหลัง
ตั้งใจ
ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจ
หรือรู้เท่าบ่ถึงการ
หรือรู้เท่าบ่ถึงการ
ทุกสิ่งทุกประการ
ทุกสิ่งทุกประการ
เอื้อยอโหสิกรรม
เอื้อย เอื้อยอโหสิกรรม
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้แก่น้อง
ให้แก่น้อง
ทุกสิ่งทุกประการ
ทุกสิ่งทุกประการ
บ่ให้น้อง
บ่ให้น้อง
มีเวร
มีเวร
บ่ให้น้อง
บ่ให้น้อง
มีกรรม
มีกรรม
ใดๆ
ใดๆ
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
จากเอื้อย
จากเอื้อย
บุญบารมีอันใด
บุญบารมีอันใด
ที่เอื้อย
ที่เอื้อย
ได้สะสมมา
ได้สะสมมา
ในทุกชาติทุกภพ
ได้ฝึกได้ทุกชาติทุกภพ
ขออุทิศให้แก่
ของที่ให้แก่
น้อง
น้อง
จงได้เจริญ
จงได้เจริญ
ในอายุ
ได้อายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
กราบชั่วกาลนานเถิด
กราบสวดกรณาเถิด
เอาไปกราบตีนเอื้อยบัดหนึ่ง เออ กราบเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆเอ
ตาดีๆเด้อตาดีๆ
อ โอเค ลูบหัวน้องบัดหนึ่งเฮ็ดดีๆ ลูกนะน้องน้องมาขอคารวะ
มันวัน
ลูบหัวลาวบัดหนึ่ง เป็นคนฮู้ผู้ดีก็บอกลาว
เป็นคนรู้พอดีดูขอตบหัว